เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล โอ้หลุดอีกแล้ว โอ้หลุดอีกแล้ว ตัว สักสองโล สามโลนะครับ ใบเคาะอีกแล้ว เต็มปากครับ เต็ม โอเค ดูครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ สองโลกว่าสามโลได้อยู่ครับ มันยาว แจ่ม นัดเบส เอ้ยไม่ใช่สแลดเบสนะโมรัวนะครับตัวนี้นะโมรัวให้มา แจ๋วอยู่นะครับ เหนื่อยเลย เข้าคอ <laughs> เข้าคอครับตัวนี้ นี่ครับเหยื่อ อ่า ใส่ โลกว่าสองโล เกือบสองครับ อ่า ขออนุญาตถ่ายภาพครับผม สุดยอดครับ หาแล้วแต้มที่สามนะครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่เหมือนเดิมครับตัวนี้ ไซส์สี่ครับ ปากเหมือนเดิมครับ โอ้ ดุโอ้ ไอ้เย็นครับวะ นี่ครับไซป่า อุ้ย หนักหนักเลยครับ นี่ครับเหยื่อตัวเดิม ไซส์สี่แน่นอนครับตัวนี้ โอเค ดูไซปลาครับ ใหญ่ครับตัวนี้แรงดี ดูเหยื่อก่อนครับตัวนี้หมานสุดครับ ครับ ขาดไปไหมใส่ผู้ขาดไป ใส่ผู้พี่นโมนะครับดีนะครับที่เอามาเผื่อ ดูครับไซส์ ดำเมี่ยมเลย โอเคหาตัวต่อไปครับ นี่ครับ แต้มที่สามนะครับเหยื่อปลอมล้วนนะครับ ดู ปวดแขนครับปวดแขนมองตรง โอเค
นั่นไงดู
อุ้ยขาดไอ้เหี้ยยังใหญ่สิบขึ้น
ตัดวิ่งไปนู่นเลย
สิบขึ้น
โอ้โหเฮีย ฟาร์มขาดเลยอ่ะ
อมมิดเลย โอ้โห อมมิดครับท่านผู้ชม โอ้โห เหยื่อพี่นโมไปแล้ว โอ้
ไอ้เหี้ย
อมมิดเลยพี่
มึงก็ใหญ่เกิน
โอเคครับขาดไปนะครับตัวนี้
โยใหญ่
โยโดนแล้วนะครับผม โดนแล้วครับ โอ้โหจีบป่ะพี่โอ หรือปลาปลาจีบป่ะ
ติด เห็นมันติดข้างหน้าก็เลยลองตีค่อมไหม
ไม่ใหญ่วะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ปลาป๊อกปลาป๊อก
สอง งัดขึ้น
ปลาป๊อก
เหยื่อตัวไหนเนี่ย
ปลาป๊อกพักสามได้มั้งเนี่ย
เหยื่อของผมเหรอ
ใช่
โอเคครับนายโยโดนไปแล้วครับผม
โหดเกินปลาเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคครับหาตัวต่อไปครับผม ต่อย
ทำไมไม่พามาเร็วกว่านี้วะ
ไม่รู้ดิไม่รู้มันจะกัดผมตีตรงนู้นก็ไม่กัดเนาะ เลยย้ายมา
กัดวุ่นวายชิบหายเลยน้ำโล่งก็เอาที่งง
อืม หลังวัดเนาะ
เขตอภัยทานด้วยใช่ไหม
<laughs> ไม่เอาแล้ววะเห็นตัดโอ้ย
นั่นไงคือใครบอกไม่เอาเหี้ยเอ้ยอยู่ไหมอยู่อยู่วะเอางัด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 เข้าดินแล้วงัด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  งัด งัดงัด งัดเลยงัดเท่านั้น
น้อยแท้
งัดเท่านั้น ลากขึ้นงัดเอาอย่างเดียว
อี
โอ้โห โหดเกิน
อุ้ยโทษโทษพี่
โอ้เออ โดนไหม
โดนเบ็ดไม่เป็นไร อ่าใส่ นี่มันนั่นไง โดนเปล่า นี่นะใส่โลแว้นๆครับ เต็มสองขอเลยครับผม โอเคครับ แต้มที่ห้านะครับ ลุยกันอีกนะครับผม